ครับ กราบสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ยามมื้อเช้านะครับ ของมื้อวันเสาร์เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้นะครับ แอดเดินทางมาแล้วนะครับ มาซื้อธูปซื้อเทียนนะครับ ที่แอดได้เว้ากล่าวกับปู่ไว้เนาะครับเนาะ สามวัดนะครับพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้เนาะครับเนาะ แก้บนไปนำกันนะครับพี่น้อง ก็เป็นชุดธูปเทียนนะครับ แอดจะไปแก้บนสามวัดนะครับ สามวัดที่แอดเคยไปนะครับ เคยเดินทางไปนะครับ พี่น้องที่ ครับ ก็มาฮอดมาถึงแล้วก็มาซื้อของแล้วนะครับ ก็เบิด 1,000 กว่าบาทนะครับ พี่น้องที่ ครับ ส่วนที่เหลือพี่น้องเฮาที่ร่วมบุญมานะครับเนาะ แอดก็จะเอาไปต่อยอดทำบุญอย่างอื่นต่อนะครับ เพราะว่าเงินนะครับ เป็นเงินเทวดานะครับ พี่น้องที่ ครับ ได้มาเฮาก็ทำบุญออกไปนะครับ เพื่อเป็นบุญนะครับ เสริมดวง เปิดดวง เปิดโชค เปิด <coughs> สิ่งไหนที่เป็นมงคลนะครับ ให้พี่น้องเฮานำนะครับเนาะ ครับ เอา แอดจะเดินทางไปแล้วเด้อนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือวัดหลวงปู่ดำนะครับ วัดปู่ดำนะครับ พี่น้องซี่ ปู่ดำ ปู่ขาวนะครับ แล้วก็ปู่กำนะครับ เป็นวัดสุดท้ายเนาะครับเนาะ สามวัดนะครับ พี่น้องซี่ เอา ขออนุญาตหยุดกล้องซะก่อนนะครับ แอดจะขับรถเดินทางแล้วนะครับ ไป พี่น้อง FC ครับ สิ่งหมู่นี้เนาะครับ พี่น้อง FC เป็นความเชื่อนะครับ โดยเฉพาะแอดเชื่อหลายเนาะครับเนาะ ไปบนไว้นะครับ ว่าให้เลขเข้าก็เข้าอีหลีนะครับ พี่น้อง FC เฮาก็ต้องไปแก้นะครับ ครับ ต้องมีสัจจะวาจาเจ้าของนำนะครับ บ่แม่นเว้าขึ้นมาลอยๆ นะครับ พี่น้อง FC ครับ เป็นวินัยของเฮาพร้อมนะครับ ครับ การไปแก้บนนะครับ เป็นการรักษาวินัยเจ้าของไปนำนะครับ เฮาเว้าไว้จั่งใด เฮาก็ต้องเฮ็ดไปตามคำมั่นสัญญาที่เฮาเว้าไว้เนาะครับเนาะ ครับ ก็จะเกิดผลสำเร็จนะครับ พี่น้อง ครับ บุญมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องเฮานะครับ ที่ร่วมบุญมานะครับ เอา ให้เฮงให้ปังไปนำกันกับแอดเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าแอดก็บนไว้คือกัน ก็คือให้เลขรัฐบาลไทย ให้ถืกเลข เว้าง่ายๆ ครับ ให้ถืกเลขนะครับ เพราะว่าแอดให้ 6116 นะครับ ฟันลงในกลุ่มนะครับเนาะ ออกทางช่องทางสื่อก็ 6116 คือกัน แล้วก็ 1881 ครับ แอดก็มาเสี่ยงเลขนะครับ ก็ฝันว่านะครับ ได้คล้ายๆ ในความฝันนะครับ มีการ ทะเลาะวิวาทกันนะครับ ในความฝันเนาะ แอดจะเว้าสู่ฟัง ทะเลาะวิวาทแล้วก็ ภาษาบ้านเฮาก็คือว่าสูนแฮงนะครับ สูนแฮง ก็แอดก็เขียนเลข 6116 นะครับ ใส่หัวบ่อนนอนนะครับ พี่น้อง เอฟซี เสี่ยงว่าให้ ถ้าเลขสิออก 6116 ก็ให้ฝันเกี่ยว ก็ฝันเกี่ยวอยู่พี่น้อง แต่ว่าฝันเกี่ยวมันเป็นคล้ายๆกับว่าเลข 1 นี่สิบ่มา เพราะว่าแอดฝันว่าได้สูนนะครับ ได้สูนให้หมู่ ให้คนคนนั้นที่แอดมีเรื่องกันนะครับเนาะ ในความฝันนะครับ แอดก็เลยไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับ เป็นเลข ก็มาเข้าเป็นเลข <coughs> เลขล่างบ่พี่น้อง เลขล่างออกศูนย์ อิหยัง 0660 บ่ หรือว่า ครับพี่น้องเอฟซี ครับ มาฮอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะ ครับ วัดปู่ดำนะครับ ครับ สิพาพี่น้องเฮาเข้าไปทางในเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือเลขที่แอดเอามาบนไว้นะครับ เทิงของแอด เทิงของอาจารย์เวียงจันทน์เนาะครับเนาะ ครับ ก็ของอาจารย์เวียงจันทน์ แอดก็บนไว้ว่า ระหว่างสองอาจารย์นี่นะครับ ก็ขอให้เข้า ของแอดก็เข้าอยู่เด้พี่น้องนะครับ แต่ว่าเลขแอดนะครับ หลักหน่วยแอดจับให้พี่น้องเฮาตั้งแต่ 53 นะครับ ครับ จับให้ตั้งแต่ 53 44 บ่จับนะครับ พี่น้องเอฟซี เพราะว่าแอดว่าถ้าพี่น้องเฮารูด 4 วิ่ง 4 แล้วก็สิได้โชคได้หมานคือเก่า ก็เลยบ่จับคู่ให้พี่น้องเฮาครับ คือหลักหน่วยนะครับ มาประกบกัน ครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งของแอดปังนะครับ พี่น้องเอฟซี แอดก็โชคหมานคือกัน ส่วนของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เพิ่นบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จนโค้งสุดท้ายนะครับ อาจารย์เพิ่นฝากบอกไว้ว่า ถ้าบ่เห็นโทรมาหรือว่าส่งข้อความมา แสดงว่าตัวเลขยังนิ่งอยู่คือเก่านะครับ ครับ กับเมื่อวานเนาะครับเนาะ แอดก็รอ บ่เห็นมานะครับ พี่น้องเอฟซี ก็เลยตัดสินใจบอกพี่น้องเอฟซี อยู่ในห้องอยู่ในบ้านของแอดเนาะครับเนาะ ว่าตัวเลขบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับ สนใจเข้ากลุ่มนะครับ 0924272488 ครับ กลุ่มของอาจารย์เวียงจันทน์เนาะครับเนาะ ครับ ส่วนกลุ่มของแอดนะครับ 093 นะครับ 570 5677 นะครับ มีอยู่สองเบอร์ให้พี่น้องเลือกเอานะครับ จะเข้าห้องเรียนห้องใดเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องเอฟซี เข้าไปหาปู่นำกันนะครับเนาะ ปู่ดำนะครับ ครับ จะเอามาบนตัวใดนะครับ รอลุ้นไปนำกันครับพี่น้องเอฟซี ครับพี่น้อง FC ครับ เข้ามาฮอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือปู่ดำนะครับพี่น้อง ครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ สาธุไปนำกันนะครับพี่น้อง FC นี่คือศักดิ์สิทธิ์แฮงนะครับพี่น้อง แอดมาขอยามใดได้ยามนั้นเนาะครับเนาะ กับปู่ขาวนะครับ ส่วนปู่ขาวนะครับ เพิ่นเป็นปู่นะครับ สายห่มขาวนะครับเนาะ เพิ่นเป็นสายห่มขาวก็เลยอยู่คนละแท่นนะครับพี่น้อง FC เป็นปู่ฤาษีนะครับ ครับ ที่แอดนับถือบูชาตั้งแต่สมัยที่แอดยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับเนาะ นี่คือปู่ขาวนะครับพี่น้อง จะศักดิ์สิทธิ์แฮงนะครับ นี่ตำนานแห่งโชคลาภเลยนะครับพี่น้อง FC ครับ เดินทางไปไสมาไสนะครับ ปู่จะนำคุ้มนำครองตลอดนะครับ เป็นหุ่นปั้นโบราณเด้อพี่น้อง FC นี่เพิ่นบูรณะขึ้นมาก็คือทาสีเคลือบไว้ซื่อๆนะครับ จริงๆแล้วองค์ปู่ครับเป็นหุ่นปั้นมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนาะครับเนาะ สมัยเมืองหนองหานนะครับ ล่มพุ้นนะพี่น้อง FC ครับ ก็จั่งค่อยมากราบไหว้ขอพรไปนำกันนะครับ สาธุเอานะครับพี่น้อง FC เพราะว่าปู่ขาวเพิ่นจะนั่งแท่นต่ำกว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือส่วนที่พี่น้องเฮารวมบุญมานะครับ พี่น้อง FC ก็คือธูปเทียนที่เหลือนี่ยังอีกสองวัดนะครับพี่น้อง อันนี้เอามาถวายแก้บนนะครับ ปู่ดำกับปู่ขาวนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าแอดจะบอกไว้ก็บ่แม่นแนวใหญ่แนวโตหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าแห่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เป็นขึ้นอยู่กับวาจาของเฮานำ ครับ มื้อนี้นะครับแอดจะไปครบสามวัดนะครับ ก็จั่งค่อยสิโชว์ตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เพราะว่าแอดอธิษฐานอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ว่าสิเอาเลขตัวใดบนปู่นะครับ เพราะว่าอันนี้เฮามาแก้เนาะครับเนาะ เฮามาแก้นะครับ เฮาต้องบนนะครับ แอดจะอธิษฐานอยู่ในใจนะครับ รอบวัดสุดท้ายนะครับ จั่งค่อยเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ พี่น้อง FC วัดที่สามเนาะครับเนาะ เอา แอดขออนุญาตจุดธูปบูชาคุณพระรัตนตรัยก่อนนะครับ สาธุเด้อพี่น้อง FC สาธุไปนำกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเอฟซี ปู่รับรู้แล้วนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางอยู่ในนี้นะครับ คือวัดที่ 3 นะครับ แอดจังค่อยเฉลยพี่น้องเฮานะครับ เลขอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ ครับ แต่ว่าปู่เพิ่นรับรู้อยู่แล้วล่ะครับ เพียงแต่เฮาอธิษฐานจิตของเฮา เว้าถึงปู่ ปู่ก็รับรู้แล้วนะครับเนาะ ว่าลูกหลานเอาตัวเลขตัวใดมาบนไว้ มาบนต่อไว้เนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางตอนนี้พ้อกันวัดที่ 3 นะครับ เหลืออีกสองวัดครับพี่น้องเอฟซี ยังว่าจะพาพี่น้องเฮาเดินทางไปอีก หลังจากนั้นแล้วก็จะโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเฮาเห็นไปนำกันนะครับ ครับ ส่วนชุดจับคู่นะครับ แอดจะหลังจากนี้ไปจะโทรถามอาจารย์ซะก่อนว่า อาจารย์สิให้จับคู่ได้หรือยัง หรือว่าให้เป็นเลขวินไว้ก่อนนะครับเนาะ รอติดตามกันไปอีกนะครับพี่น้องเอฟซี
นะมะปะทานะโมพุทธายะ สิทธิพุทธังกิจจังมามะ งานไหลมานะจาริติ สิทธิธัมมังกิจจังมามะ ข้าวของไหลมานะจาริติ สิทธิสังฆังกิจจังมามะ เงินทองไหลมานะจาริติ ห้าลาภัง ภะวันตุเม
สาธุ สาธุ สาธุ
ให้อีก สัมปะติจฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภะวันตุเม มหาปุญโญ หาลาโภ ภะวันตุเม มิเตมะหุหะติ พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคทายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปะติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา รวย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  และรวย
สาธุ สาธุ สาธุครับ ครับพี่น้องเอฟซีครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ครับ วัดหลวงปู่กำเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ อันนี้เป็นอยู่วัด วัดจริงวัดแท้อยู่ข้างในนะครับ พี่น้องเอฟซี แต่ว่าแอดมาเห็นอยู่นี่นะครับ เห็นองค์หลวงปู่นะครับ ปู่กำนะครับ นี่คือหลวงปู่กำนะครับ พี่น้องเอฟซี ศักดิ์สิทธิ์แฮงเด้อพี่น้องเอฟซี ครับ เพิ่นประดิษฐานอยู่ริมไอ้หนองหานนะครับ ครับเพราะว่าอยู่ในวัดข้างในนะครับแอดบ่เข้าไปนะครับเพราะว่าเห็นอยู่นี่บ่มีธูป นะครับบ่มีธูปบ่มีเทียนนะครับแอดเลยเอามาวางไว้อยู่นี่มาถวายปู่อยู่นี่เลย ครับเพื่อพี่น้อง FC เดินทางมานะครับเห็นธูปเห็นเทียน อยากจุดบูชานะครับก็ ที่แอดเอามาไว้อยู่นี่ก็ให้พี่น้องเราสามารถได้ เอาไปจุดบูชาองค์ปู่ได้เนาะครับเนาะ ครับนี่คือคำบูชา องค์หลวงปู่กำนะครับ ครับพี่น้องเข้าก็แคปหน้าจอไว้นำเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือวัดปู่กำนะครับพี่น้อง FC ครับ เพราะว่าตำนานนะครับ ประวัติครับพี่น้องซี่คร่าวๆนะครับ ปู่กำก็คือปู่ เกี่ยวกับ <coughs> ขอฟ้าขอฝนนะครับพี่น้องซี่ ประเพณีบุญเดือน6นะครับบุญบั้งไฟนะครับต้องมาจุดบั้งไฟถวาย องค์ปู่นะครับเพื่อ จะขอฝนนะครับให้ตกต้องตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง ครับแอดเลย แล้วก็อยู่หิ้งพระของแอดนะครับก็เป็นรูปปั้นนะครับองค์หลวงปู่ที่แอดบูชาไปกราบไหว้บูชานะครับ โอ้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนะครับพี่น้องซี่ ครับ แต่ละหม่องที่แอดพาพี่น้องเขาเดินทางไป มาเมื่อนี้เนาะครับเนาะศักดิ์สิทธิ์แห่ง เอาแอดขออนุญาต จุดธูปนะครับบอกกล่าวปู่ก่อนเนาะครับเนาะแล้วก็ มีธูปเสี่ยงทายนำนะครับพี่น้องซี่ ครับธูปเสี่ยงทายก็คือ แอดจะจุดอยู่นี่เพราะว่าเป็นตัวเลขแนวทางพร้อมเนาะครับเนาะ ครับเป็น ถือว่า เป็นขอแนวทางลาวพัฒนาไปเลยเนาะครับเนาะเพราะว่าเอาเลขลาวพัฒนามาแก้บนนะครับ ครับมาแก้บนเลขลาวพัฒนาก็ต้องขอเป็นเลขลาวพัฒนาพร้อมเนาะครับเนาะ เอาแอดขออนุญาตซะก่อนนะครับเพราะว่าบ่ได้เอาขากล่องลงรถมานำนะครับ ครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับมาถวายธูปเทียนนะครับอยู่ ต่อหน้าองค์ปู่นะครับก็คือมาแก้บนนะครับพี่น้อง FC ก็ธูปนะครับธูปมัดใหญ่นะครับ เอาไว้ทาให้พี่น้องเดินทางมาเนาะครับเนาะ เดินทางมาผู้ใดมาพอมาเห็นก็ สามารถเอาธูปเทียนนี่ไป จุดธูปบูชาได้เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เห็นธูปนะครับมา แถมมานำไอ้มัดธูปนะครับเนาะแถมมานำมัดธูป ธูปเสี่ยงทายตัวเลขแนวทางนะครับ แอดก็เลย ขอนะครับขอจุดนะครับ ขอองค์ปู่จุด แล้วก็ ให้เป็นแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง FC ครับมื้อนี้แอดขอเป็นแนวทางลาวพัฒนาต่อหลังจากแก้บนแล้วนะครับเนาะ ว่าสิมาตัวใดนะครับเงียบๆออกมาเราก็เริ่มเห็นแล้วนะครับพี่น้อง FC เอาอีกจัก 4-5 นาทีนะครับแอดจังค่อยสิพาพี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเอฟซี เฉลยเนาะครับเนาะ ตำลาว อ.เวียงจันทน์นะครับ เพิ่นปล่อยแต่เลขวินเด้อพี่น้องเอฟซี ครับ รอโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ครับ เลขวินนะครับ มี 5 มี 8 มี 0 มี 3 นะครับ แล้วก็เท่ากับเลข 4 กับเลข 7 นะครับ อันนี้แอดก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ หรือว่าอาจารย์เพิ่นตัวแท้เพิ่นยังบ่ทันได้รู้ หรือว่าจั่งใดนะครับ รอโค้งสุดท้ายชุดจับคู่เน้นๆ เน้นๆ นะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ แอดขอจุดธูปนะครับพี่น้องเอฟซี หลังจากแก้บนเรียบร้อยแล้วก็ขอปู่ต่อเนาะครับเนาะ เพราะว่าขอปู่อิหยังติ เพราะว่ามีธูปแถมมานะครับพี่น้องเอฟซี ธูปแถมมานำ มัดธูปใหญ่นะครับ ที่เอาไว้ถ่าให้คนมาจุด ญาติธรรมทั้งหลายนะครับ มาไหว้ ได้มาจุดบูชานะครับพี่น้อง เอา ก็มีเลขอิหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแอดสิพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับ ครับพี่น้องเอฟซี ป๊าดเถอะ มี 7 มี 3 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งเลขวินอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ อัศจรรย์ใจส่ำใดครับพี่น้อง เลขวินของอาจารย์นะครับ มี 3 กับ 7 ติดมานะครับ หรือว่าเอามารอลุ้นตัวสุดท้ายนะครับพี่น้องเอฟซี ตัวสุดท้ายมี 7 มี 3 สิเป็นเลขอิหยัง เห็นแล้วครับพี่น้อง 736 แท้แน่นอนในเลข 6 ทางใต้นะครับเนาะ ครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ แผง 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับบ่เกี่ยวกับเลขอาจารย์เวียงจันทน์นะพี่น้องซี่ แอดเอาเลขจากมัดธูปที่ทางร้านเพิ่นแถมมานำมัดธูปนะครับ กับเทียน แอดมาวัดสุดท้ายแล้วก็เลยมาขอจุด เป็นแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเฮาก็คือ เป็นลาวพัฒนางวดประจำวันที่ วันจันทร์นะครับ พี่น้องซี่ วันจันทร์ที่ 5 นะครับ ครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับ เอามาชนกันก็คือ 73 เนาะครับเนาะ หรือว่าอาจารย์เวียงจันทน์เพิ่นสิจับมาตัวใดก็จั่งค่อยรอลุ้นกันไปอีกนะครับ พี่น้องเอฟซี ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็อยากขออวยพรให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ ร่วมแก้บนในครั้งนี้เนาะครับเนาะ โอ้ ควรเบิ่งดูพี่น้อง เร่งขนาดเลยบัดนี้ครับ ให้มีโชค มีชัย มีโชค มีลาภไปนำกันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ